หอเจี๊ยะ
มาแถวนี้ซอยข้างกรมป่าไม้ พหลโยธินอะไรสักอย่างนะคะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าน้องเนี่ยเขาอยากจะให้พี่แหม่มมาทำอาหารให้ทานมื้อเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะก็จั่นแต้เข้ามานะคะพบกับอพาร์ตเมนต์ที่ชื่อว่าเหรียญทองนะคะด้านหน้านั้นตกแต่งใหญ่โตเหมือนกับเอออยู่ในยุคกรีกโรมันแต่เข้าไปไม่ได้เพราะว่าที่นี่เขาห้ามผู้ชายเข้าห้ามและมีเครื่องหมายตกใจด้วยห้าม นี่
พี่ปอมแปมสวัสดีค่ะ
ไอ้ฮัลโหลสวัสดีค่ะแอมมี่พี่แอมเข้าได้หรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ เข้าได
กระเท้ยเข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้ค่ะ
ได้ เออจริงพี่ก็ผู้หญิงไม่เป็นผู้หญิงผมสั้นน่ารักการออกกำลังกายคุณผู้ชายที่เป็นญาติหรือเพื่อนก็เลยนั่งรอที่ศาลานะตายแล้วแล้วจังเลยอ่ะพลอดรัก
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เข้าได้ ก็นั่งรอผู้หญิง
หรอให้รอตรงนี้แล้วเดี๋ยวผู้หญิงลงมาแล้วก็ไปหอผู้ชาย ไม่ได้มันไม่เหมาะสม
ใช่
อยู่ชั้นไหนคะนี่
ชั้นหกค่ะ
เรียนอยู่ไหน
มหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อยู่เกษตรคณะอะไรคะลูก
คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์อยู่ติดประทางประตูสอง่
ใช
เห็นไหมรู้อ้าว มาผิดชั้นน่ะ
ชั้นหกค่ะ
มาชั้นเก้าอ่ะต้องเดินลงอย่างนั้นเจ
แล้วต้องต้องมองอย่างเงี้ยค่ะมองอย่างนี้
อ๋อเหรอต้องมาอย่างนั้นเหรอ โอ้แต่ละห้องผู้หญิงมากเลยอ่ะโต๊ะเครื่องแป้งมีเครื่องสำอางเต็มไปหมดเลย
เยอะมาก
และที่เก๋ก็คือนี่ใช้ ผู้การจากมาสเตอร์อาร์จิตรกรน้อยในการแต่งเปลือกตาอย่างนี้นะลูก
ก็บางครั้งที่มันแบบหมดก็เอาเลย
จริงเหรอ
ค่ะมืดเดียวได้เราไปเรียนทันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบทานขนมดูดูตายแล้วลูก
ชอบทานขนมนะคะ
ชอบทานขนมรูปร่างผอมเพรียวน้ำหนักเท่าไหร่ถามจริง
สี่สิบสาม
สี่สิบสามตายน้ำหนักตอนพี่คลอดเลยมั้ง วันนี้ผมมาถึงหอของแอมมี่แล้วอยากให้ทำอะไรให้ทาน
อะไรก็ได้เลยค่ะอยากอยากกินหมดเลย
เหรอ
ค่ะ
งั้นพี่เออยำซิตราดีกว่าเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอาซิตราไปแบบเป็นพันช์
ยำเจตา ค่ะกินไม่ได้ค่ะกินไม่ได
กินไม่ได้เอาเห็นบอกว่าทำอะไรก็ได้
้ ที่เป็นของกิน
ที่เป็นของกินไอ้อย่างงี้ดีกว่าต้องไปได้สูตรนี้มาขนมจีบหนูชอบกินป่ะ
ที่เป็นของกิน หนูชอบมาก
ติ่มซำหนูสามารถทำเองได้ที่บ้านเชื่อหรือเปล่า
อืม
ได้ที่หอเนี่ยใช้เพียงหม้อหุงข้าวหนึ่งอันเจ๋งไหม Oh my god Oh my god ไปเรียกเลยเรียกทุกคนนะเอามากินขนมจีบกันไหมจ้า
จริง
ตู้เย็นใหญ่มากขนาดหกคิวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาเรียกแล้วหกคิวเอง
ใช่
ไม่ใช่ธนาคารสินี่ดูในตู้หนูมีอะไรบ้าง โอ้โห เรียกได้ว่าว่างเปล่า
อาหารคลีนค่ะ
อาหารคลีนเหรอมีกล้วยหนึ่งหวี และสไลด์ม้วนย่างหล่อหนูเอามาทานด้วยกันเหรอลูกเป็นสเป็นสไลด์ห่อกล้วยอย่างงี้ อ้าว create จังเลยไม่ได้ละพี่ว่าหนูจะทุบโภชนาการเกินไปแล้วน้ำหนักหนูสี่สิบสามเองเดี๋ยวทานทำอาหารให้ทานดีกว่า
ค่ะ
เอามา เดี๋ยวเราต้องมันต้องใส่กุ้งกุ้งบดอะกุ้งสับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ค่ะ
ขอสับกุ้งก่อน
ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆบางที่ก็ใช้บดเอาเลยด้วยซ้ำไป แล้วไปขยำขยำขยำมันก็จะเหนียวอย่างเงี้ย อ่ะสักประมาณหนึ่งขีดหมูสับดีกว่าหมูสับหมูบะช่อขั้นตอนต่อไป เอาไข่ไก่มาสองฟอง อ่ะระหว่างนี้งั้นพี่กวนแอมมี่หน่อยตวงเอาตักน้ำตาลครึ่งช้อนนี้ก็พอ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เป็นหน้าที่ของหนู
โอเค
คลุกอยากใช้มือใช้มืออยากใช้ช้อนใช้ช้อน
อ๋อโอเค
มันไม่ทันใจนะไปพร้อม
โอเค
ไปคือจริงๆมันคือการนวดแต่กุ้งมันก็จะทำให้มันเหนียว
ค่ะ ปามือไปด้วย
เออ ทำกับข้าวบ้างไหม
ก็ทำบ้างค่ะส่วนมากเวฟมาม่า
หรอ ตายละ
<laughs>
เก่งจังเลยอ่ะน่าจะไปเปิดภัตตาคารของตนเองเลยนะคะลูก
ค่ะ
อ่ะหลังจากนั้นเราก็เอาแผ่นเกี๊ยวนะคะมาดีมากสี่มุมเมืองเลยนะลูกเป็นตลาด จะมีผลไม้ดีอ่ามาดึงวางใส่มือก็ได้ตักในปริมาณสักประมาณว่าเออในปริมาณแล้วแต่ความตะกละตะกรามของเรา แต่ก็พี่ว่าไม่ควรจะเยอะมากเพราะเดี๋ยวห่อมันปริ้น
อ๋อ โอเค
เรียบร้อยเดี๋ยวไปนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวธรรมดานี่แหละใส่น้ำไปสักครึ่งหม้อนะคะอ่ะ จริงๆอ่ะหม้อหุงข้าวอ่ะมันใช้ทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะนะแม่พี่ทำแกงทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลังๆอ่ะนางไม่ตัดนางไม่ติดเตาเลยนะจ๊ะ นางก็ทำในหม้อหุงข้าวนี่ไปเลยจริงๆนะสมมติแบบเวลาหุงข้าวเสร็จใช่ป่ะพอมันสุกแล้วใช่ป่ะหนูเอาไปแบบถั่วลันเตาแครอทมะเขือเทศข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยโยนลงไปใส่ซอสลงไปใส่แบบพวกซอสซอสแบบซอสปรุงรสใส่ผงปรุงรสใส่น้ำตาลน้ำมันหอยลงไปอย่างเงี้ยพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะกุ๊ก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 อะไรเงี้ยเติมน้ำไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็กดปิ้งต่อไปอีกสักประมาณแบบจนกว่ามันจะเด้งอ่ะก็จะได้เป็นข้าวอบแบบข้าวอบสวยๆอ่ะนี่เพิ่งสังเกตเหรียญทองนี่เป็นหอหญิงใช่ไหมลูก
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
หรอทำไมถึงเลือกมาอยู่หอหญิงมันปลอดภัยกว่าไหมอยากรู้ว่าเพราะมันมีข่าวว่าตอนนี้ที่เขาจะจัดระเบียบหอพักอะไรอย่างเงี้ย
ปลอด ก็คือใช่ คือที่บ้านอยากให้แบบอยู่หอหญิงล้วนอะไรเงี้ยค่ะแบบมันปลอดภัยกว่า
เออเออ แล้วมันปลอดภัยกว่าจริงไหม
ก็จริงนะคะคือถ้าแบบถ้าผู้ชายจะเข้าก็ต้องขออนุญาตก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ เออเออเออแต่ถ้าแบบกฎหมายหรือว่าข้อบัญญัติอันนี้มันออกมานะ พวกกระเทยนะเปรมไปแบบเปรมประชากรเลยอะตรงไหนก็คือคลองเปรมอะเธอ จริงๆผู้ชายว่าอ้าวตายละลำบากต้องออกไปข้างนอกเงี้ยตีสองตีสามอย่างเงี้ยก็นั่นแหละเออออกหอไม่ได้ก็เรียกเรียกกระเทยชั้นชั้นสาม จริงๆเราสนับสนุนค่ะ นี่ดู promising นะ
ก็โอเคนะโอเค
เออมาหน่อยชิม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 
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ร้อน เฮ้ย ทำได้เลยเนาะ มันก็เหมือนขนมจีบอะต้องจิ้มกับซอสน้ำจิ้มสุกี้อย่างที่ หรือจะอ้วกคะ
ไม่ใช่
รอ เนาะอร่อยอยู่เนาะคือมันก็ขนมจีบอะแหละเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจากไปนึ่งในลังถึงไปนึ่งในหม้อหุงข้าวเท่านั้นเองนะคะทำง่ายเห็นไหมคุณผู้ชมอยู่หอข้อจำกัดมันเยอะแต่เรื่องกินให้อร่อยมันไม่ควรจะมาเป็นข้อจำกัดในชีวิตของเรานี่ถูกต้องไหมคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวยังไงให้ขนมจีบแล้วก็เนี่ยที่ปั้นก้อน
อร่อยค่ะ
standby ไว้ให้หนูกินอาหารเช้าอาหารกลางวันและอาหารเย็นเลย
อืม
นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณแอมมี่ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องๆคนไหนนะคะอยากให้พี่หมอนไปทำกับข้าวให้ทานที่หอหรือถ้าเห็นพี่หมอนทำแล้วมันค่อนข้างแบบหนอนปลวกมากอะไรเงี้ยอยากจะสอนพี่หมอนทำกับข้าวเออส่งมาบอกได้เลย Facebook หรือ IG ก็ได้ที่ Protein ที วี นะคะอ่ะไปแล้ว